สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมต้นอะโวคาโดที่ผมปลูกไว้ ว่าเป็นยังไงมั่งครับ หลังจากที่เมื่อคืนนั้นฝนตก ทั้งคืนเลยครับแกรกๆแล้วก็ตกมา2 วันแล้วครับ แต่ทางบ้านท่านผู้ชมนะครับฝนตกไหมครับ ครับ เราไปดูต้นอะโวคาโดกันดีกว่าว่าที่ผมพรวนดิน ใส่ปูนแล้วก็ใส่แกลบไว้ แล้วก็คุมฟาง ว่าเป็นไงบ้างครับ ครับไปนะครับ ต้นนี้ เป็นปลูกด้วยเมล็ดนะครับ กำลังแตกยอด งามเลยครับ ครับเราไปดูกันต้นต่อไปครับ ต้นนี้ผมยังไม่ได้คุมฟางเลยครับ ตัวนี้เป็น สายพันธุ์ปีเตอร์สันนะครับ กำลังเริ่มแตกยอดแล้วครับ หลังจากที่ผมพ่นดินใส่ปูนใส่แกลบไว้นะครับ ไปดูต้นต่อไปครับ ครับนี่เป็น สายพันธุ์บูเจ็ต สองต้นเลยครับผมปลูกคู่ไว้ครับ ต้นนี้เริ่มแตกแล้วครับ แตกยอดแล้วครับ ครับต้นนี้หลุมนี้ก็ สองต้นคู่ครับ เป็น พิงเคอร์ตัน กับบูเจ็ตครับ บูเจ็ต ใบใหญ่มากนะครับ เขียว แต่ต้นเดียวก็บูเจ็ตนี่ผมเสียบ พิงเคอร์ตันเอาไว้ กิ่งหนึ่งครับ ครับไปดูต้นต่อไปครับ ต้นนี้ปีเตอร์สันครับ ครับต้นนี้วุฒ7ครับ ตัวนี้บัคคาเนียครับ ผมเอามาปลูกคือต้นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ พอมาลงดิน ครับก็แตกอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ครับไปดูต้นต่อไปครับ ตัวนี้ปีเตอร์สันนะครับ เริ่มแตกยอดอีกรอบแล้วครับ หลังจากผมพ่นดินไปนะครับ ครับไปดูต้นต่อไปครับ ครับต้นนี้บัคคาเนียนะครับ แตกยอดงามมากเลยครับ แก้วมังกรลูกแดงนะครับ ใกล้สุกแล้วครับ ครับหลุมนี้ ผมปลูกต้นคู่ไปครับ เป็นสายพันธุ์ A034 ครับ หลังจากที่ผมพรวนดิน ใส่ปูน คุมฟาง แตกดีน่าดูเลยครับยอดครับ ครับไปดูต้นต่อไปครับ ครับต้นนี้บูเจ็ดครับที่ผมปลูกใหม่ครับ ใบใหญ่มากเลยครับ ครับต้นนี้ก็บูเจ็ดครับ ต้นนี้ก็บูธเจ็ดครับท่านผู้ชม คือว่าผมปลูกบูธเจ็ดเยอะนี่เพราะว่า ผมชอบรสชาติเขาครับ คือเหนียวมัน แห้งนะครับ ครับต้นนี้ก็บูธเจ็ดครับ ผมปลูกมะละกอไว้ด้วยครับ ต้นนี้เป็นพันธุ์แขกดำนะครับผมปลูกไว้เพื่อ เป็นพี่เลี้ยงให้ ต้นอะโวคาโดครับ เริ่มออกดอกแล้วครับ ครับต้นนี้เป็น สายพันธุ์พิงเคอร์ตันครับ กำลังเริ่มแตกยอดรอบสองแล้วครับ ที่ผมมาปลูกนะครับ ครับ ต้นนี้เป็นสายพันธุ์ ปิตสันนะครับ กำลังแตกยอดงามงามครับ ครับต้นนี้บูทเจ็ดนะครับ แตกกิ่งแตกยอดกันน่าดูเลยครับ ต้นนี้เป็นสายพันธุ์พิงเคอร์ตันครับอีกต้นหนึ่ง ใบยังอ่อนอยู่ครับ ครับต้นนี้เป็นบูทเจ็ดครับกำลังแตกยอดเลยครับ ก็แตกกิ่ง หลายกิ่งเลยครับ ครับต้นนี้ต้นหนึ่งพิงกระตันครับ ครับเรามาดูกันอีกต้นนึงครับ ต้นนี้ก็พิงเคอร์ตันครับ ใบยังอ่อนอยู่ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ ผมปลูกใหม่ไว้12ต้นนะครับ ก็คือว่าตั้งแต่ผมพรวนดิน ใส่ปูนคุมฟางนะครับแตกดีนะครับท่านผู้ชมต้นอะโวคาโดครับ ครับ เดี๋ยวผมจะปลูกเพิ่มอีกนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ